วันนี้เราจะมาถ่าย ทำของเรื่องการทำราวบันไดของบ้าน เฮือนโบราณเฮือนบุญมีวันดีครับกิ่วลายหลวงครับ ส่วนนี้มันต้องเพิ่มเติมขึ้นมาเราก็ทำให้มันผสมผสาน สอดคล้องกับ ตัวบ้านซึ่งมีความมั่นคงแข็งแรงเสาที่ขนาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของราวบันไดเนี่ยเราเลยแข็งแรงมากครับดูนะครับเราสูงมาเกือบเมตร แล้วก็ไม้นี่ใช้ไม้อยู่ เกือบหน้าห้านะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะเป็นไม้หน้าสามสัดส่วนตรงนี้นี่ก็ได้ร่วมออกแบบกับ ศาลา บุญนะครับ แล้วก็พ่อเฮือนด้วยครับ ช่วยกันทำนี่มา ก็ เป็นความแตกต่างครับเราจะรู้เลยว่า พอคนรุ่นเก่าเนี่ยเวลาทำเฮือน ขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีความทรงจำในเรื่องเฮือนต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาส่วนนี้ทำขึ้นใหม่มันก็จะสอดคล้องผสมผสานกับอันเดิมเนาะมันก็จะบ่แพ้กันไปนี่ครับ อันนี้ให้ดูไกลๆครับให้ดูไกลๆนะครับ อันนี้จะยิงเข้าไปในส่วนที่มันเป็นฉากนะครับ ก็เป็นความละเอียดครับ ชิ้นนี้ก็ทำนี่เป็นขึ้นมาเป็นวันที่สามละ ก็เขาจะรู้ว่าความปราณีตในเรื่องแบบนี้เนี่ย เมื่อเสร็จออกมาเนี่ยมันก็สมคุณค่าในการรอคอยนะครับ ครับผมวันนี้ก็ ปามาดูในชิ้นสำคัญในการทำราวกั้นบันไดของเฮือนบุญมีวันดีครับผม